สวัสดีครับ มาต่อกันกับ Galaxy S ยี่สิบสาม แล้วก็ S ยี่สิบสาม Plus นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวพร้อมกับ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นั่นเอง โดย position เขาก็คือเป็น Fashion Flagship Phone นะครับ ก็คือขนาดเนี่ยจะสามารถจับถือได้ไม่ยากนะครับ พกพาง่ายใช้งานมือเดียวได้ แต่เรื่องของฟีเจอร์ Option รวมถึงสเปคต่างๆเนี่ยเรียกว่าเป็น Flagship เลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีจุดขายอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของดีไซน์นั่นเอง ซึ่งดีไซน์เนี่ยจะไม่ต่างจาก Galaxy S ยี่สิบสอง มากนักนะครับ จะเป็นบอดี้แบบโค้งมนแล้วก็สามารถพกพาได้สะดวก เพราะว่าความบางเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ เป็นมือถือที่บางมากๆนะครับ สามารถพกพาง่ายใส่เคสก็ไม่หนาจนเกินไป เช่นเดียวกับ Galaxy S ยี่สิบสาม Plus นะครับ ซึ่งขนาดหน้าจอจะใหญ่กว่าก็คือ หกจุดหก นิ้ว ทำให้ขนาดเนี่ยมันใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังสามารถจับถือได้ถนัดมือ เพราะว่าขอบหน้าจอเนี่ยค่อนข้างบางทีเดียว โดยหน้าจอของเขาเนี่ยมากับจอ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ เช่นเดียวกับ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ขนาดเนี่ยจะต่างกันแค่ หกจุดหนึ่ง กับ หกจุดหก นิ้วเท่านั้นเองนะครับ แต่เทคโนโลยีหน้าจอเป็นตัวเดียวกันนะครับ รองรับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับ และรองรับพวกเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เท็น Plus อะไรต่างๆ และที่สำคัญคือขอบหน้าจอเนี่ยบางมากๆนะครับ แม้ว่าขนาดบอดี้จะใหญ่แต่ ก็พกพาใช้งานได้ไม่ยากนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมือถือที่มี sizing ขนาดเล็กสามารถใช้งานได้มือเดียวหรือพกพาง่ายเนี่ยหายากนะครับ ส่วนใหญ่หน้าจอจะแบบขนาดใหญ่หรือตัวเครื่องหนาน้ำหนักมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย Galaxy S ยี่สิบสาม S ยี่สิบสาม Plus เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ มาดูกล้องดีกว่า กล้องรุ่นนี้ก็ยังคงใช้เซตเดิมจาก Galaxy S ยี่สิบสอง นะครับ ทั้ง S ยี่สิบสาม กับ S ยี่สิบสาม Plus เลย โดยเลนส์หลักเนี่ยมากับ ISOCELL จี เอ็น ห้า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี Ultra Wide สิบสอง ล้านพิกเซล และ Portrait Lens นะครับที่รองรับ โอ ไอ เอส ด้วย ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็อัปเกรดมาใช้ตัว สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็รองรับการถ่าย Vlog ที่ โฟร์ เค สูงสุด หกสิบ เฟรม รองรับ O Auto Focus ด้วยนะครับ แต่ไม่มี โอ ไอ เอส นะ ก็ยังคงเป็น Steadily ที่ประมวลผลด้วยซอฟต์แวร์ ด้านสีสันจะมีให้เลือกถึง สี่ สีด้วยกันคือสีเขียว สีลาเวนเดอร์ สีเทา แล้วก็สีครีมนะครับ ก็คาดว่าทั้งสองรุ่นนี้จะมีครบ สี่ สีเลยก็รอติดตามในช่วงวันเปิดตัวอีกทีนะครับ สีของจริงเนี่ยสวยงามทีเดียว สำหรับเคสแท้ของ Galaxy S ยี่สิบสาม ก็ถือว่าน่าสนใจครับ เป็นเคสแท้ที่มีให้เลือกหลากหลายอย่างเลย ทั้งฝาพับทั้งเคสซิลิโคน เคสใส เคสที่มีขาตั้งต่างๆนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปนะสำหรับใครที่อยากได้เคสแท้เป็นหลักนะครับ ก็มีหลากหลาย form factor อย่างเคสยางที่มีด้ามจับเนาะ แล้วก็มีเคสที่สามารถใส่บัตรได้รวมถึงฝาพับที่มี หน้าจอด้านหน้าสำหรับแสดงผลนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดหน้าจอมาเนาะก็สามารถดูจากด้านหน้าได้เลย หรือเป็นแบบคลาสสิกนะครับเป็นเคสมีขาตั้งเคสซิลิโคนแบบสีทึบรวมถึงเคสใสก็มีให้ซื้อเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าในกล่องไม่ได้แถมเคสอะไรมาให้เลยนะครับแต่มีติดฟิล์มกันรอยให้ถ้าจำไม่ผิดนะก็ประมาณนี้สำหรับ Galaxy S ยี่สิบสาม กับ S ยี่สิบสาม Plus นะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับใครที่หามือถือขนาด sizing พกพาง่ายนะครับสเปค flagship กล้องชัดนะครับและที่สำคัญคือราคาเนี่ยน่าจะถูกกว่า Ultra พอสมควรเลยสำหรับโปรโมชั่นจองของ Galaxy S ยี่สิบสาม กับ S ยี่สิบสาม Plus ก็ใช้โปรเดียวกับ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra นะครับทั้งฟรีประกันจอแตกเพิ่มความจุเป็น สอง เท่า และมีของแถมอื่นๆ ซึ่งจะประกาศในวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับสำหรับใครที่ใช้ช็อปดีมีคืนก็ต้องอลงทะเบียนก่อนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับจองวันที่ เก้า เนาะแล้วก็ซื้อเครื่องออนไลน์ หรือซื้อเครื่องหน้าร้านภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นั่นเอง รายละเอียดอื่นๆก็สามารถติดตามได้วันที่ สอง กุมภาพันธ์นี้นะครับจะมีงานเปิดตัวในไทยประกาศราคาโปรโมชั่นต่างๆ และมีเครื่องจริงให้ลองเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันอีกทีสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้สวัสดีครับ